ปิดฟรี2ครั้ง ผมขอโยฮันครับตัวเดียว เปิดฟรี2ครั้ง ขอโยฮันครับตัวเดียว ไปเลยครับ 1 2 และ ไป ขอโยฮันครับตัวเดียวครับ แล้วจบเลยพลุมา CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับ เปิดฟรีได้ตัวไหนกันบ้าง มาเม้น มาคุย มาแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็มาแชร์สูตร อ๋อ ไม่ใช่สูตร ต้องบอกว่ามาแชร์ trick เล็กๆของทุกคนหน่อยครับ เปิดได้ใครกันบ้าง สำหรับผมยังไม่ได้เปิดเลยครับ ขอสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีทุกคน Happy New Year 2024 ครับ ขอให้มีโชคมีลาภและเปิดได้ตัวที่ต้องการนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดเลยทุกคน เปิดกันบ้างหรือยัง ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเปิดกันแล้วล่ะ เปิดฟรี2ครั้งที่ตัวเกมให้มา หลายคนคงจะได้กินเกลือกันล่ะครับ แต่ผมคิดว่าก็ยังมีอีกหลายคนที่เปิดได้นักเตะตัวที่ต้องการนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดฟรีและตามล่าหาโยฮันครัฟนักเตะเทวดาที่ผมต้องการครับ ก่อนอื่นขออนุญาตนะ ขออนุญาตยิงจุดโทษแป๊บหนึ่งครับ อยู่แลบไหนกันแล้ว เม้นบอกกันหน่อยครับ ผมยิงขวาและยิงตรงกลางส่วนมากนะ ยิงขวาและยิงตรงกลางส่วนมากพลาดไป2ครั้งครับ ตอนนี้อยู่แลบที่4ทุกคน 4 หรือ 5 5 นะ น่าจะ 5 อยู่แลบที่ 5 แหละ เดี๋ยวนะ อยู่แลบที่ 5 เลยครับนะ แลบ7ก็จะได้เปิดอีก เปิดชั้นเดียวอีก1ครั้ง ไว้ก่อน ไว้ก่อน ตรงนี้ไว้ก่อน เรามาดูตัวสุ่มฟรีกันดีกว่า อยากได้โยฮันครับครับ อยากได้มากๆโยฮันครับ จริงๆแล้วแพ็คนักเตะตัวที่เป็นตัวรุกอ่ะ เราก็มีเยอะกันอยู่แล้วเนาะ แต่โยฮันครับนานๆมาครั้งครับ เป็นนักเตะปีค่าพลังที่สูงแล้วก็ครองบอลดี แถมมีสไตล์ hole player ที่ผมต้องการด้วยสิ ผมชอบนักเตะสไตล์ hole player ครับ เพราะว่าเติมเกมรุกดีเนาะ ตอนนี้เรามีชานดิว2ครั้งต่อ1 ID ทุกคนใครจะปั้น ID ไก่ก็สามารถไปรีID แล้วก็มาเปิดฟรีได้ อย่างน้อยก็2ครั้ง 2ครั้ง 2 ครั้งมันก็มีโอกาสออกเยอะอยู่นะครับ มาดูตัวที่มากันก่อน ราอู ฟอร์ลัน แล้วก็โยฮันครับ สำหรับนักเตะที่เป็นการ์ดไฮไลท์ผมจะไม่เจาะข้อมูลนะครับ แต่มาเราจะมาดู epic กันดีกว่าราอูร่างนี้มาในสไตล์ที่แปลกกว่าทุกครั้ง แล้วก็ที่ผ่านๆมาก็จะเป็น CF ใช่ไหมราอู แต่ร่างนี้มาในตำแหน่ง SS ครับ หน้าต่ำแล้วก็เป็น hole player ด้วยราอูถนัดเท้าซ้ายนะ อายุแค่ 22 ปีครับ ร่างนี้ฟิตฟิตเลยครับ 22 ปีสูง 178 เซนติเมตร ร่างนี้เป็น epic มาในปี 1998 1999 ครับ ร่างมาดริด playstyle hole player ครับ เล่นได้หลายตำแหน่งอยู่นะ CF ก็เล่นได้ SS ก็เล่นได้ AMF ก็ยังเล่นได้ครับ แล้วปีกซ้ายบนล่างเล่นได้หมดเลยค่าพลังไม่ตกครับ ปีกขวาบนล่างเล่นได้แต่ค่าพลังตกนะครับ playstyle AI 3 อย่างครับ Matching Run เป็นนักเตะที่พาบอลขึ้นหน้าได้ดีครับ In Slip Run เป็นนักเตะที่มีความสามารถในการเลี้ยงบอลตัดเข้าด้านใน เพื่อหาโอกาสยิงประตูได้ดีครับ Long Ranger เป็นนักเตะที่ยิงประตูจากระยะไกลนะครับ ถ้าผมจำผิดก็ต้องขออภัยเด้อ ไปดูการใช้เท้ากันหน่อย ลาอูถนัดเท้าซ้ายครับ การใช้เท้าขวาก็นานๆใช้ครั้งแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพดีนะ3เต็ม4ครับ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาดีครับ ค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะ2เต็ม4ครับ ไปดู booster ที่ shooting ครับ ball control finishing kicking power และ physical contact ก็มีความแข็งแกร่ง และก็จบสกอร์ได้ดีครับ เตะแรงด้วยอ่ะ โอเค ก็ยังใช้ได้อยู่นะ skill มีทั้งหมดน่าจะ10 skill แล้วครับซัมโบโรดอกบอลข้ามหัวครับ cut behind turn skill ดึงบอลหลบ เลี้ยงบอล heading ลูกโหม่งครับ chip shot control ยิงลูก chip dribbling shot ยิงมุดมุด rising shot ยิงเหินเหิน long range shooting skill ยิงไกลครับ acrobatic finishing ยิงลูกท่ายาก first time shot ยิงจังหวะเดียว และ outside curler skill ปั่นก้อยครับ ไม่มี skill เดี๋ยวนะ ถ้าจะใส่ก็ใส่ double touch กับ Marseille turn เข้าไปก็ดีครับ ร่างนี้นะ skill โหม่งบอลก็มีแล้วเนาะโหม่งบอลมีแล้วครับ ประมาณนี้แหละ ใส่ skill ครองบอลเข้าไป one touch pass ใส่ได้ครับ one touch pass fighting spirit นะ ประมาณนี้ โอเค ไปดูฟอร์รันครับ ฟอร์รันร่างนี้เดียโก้ฟอร์รันอายุ 30 ปีเป็นร่างของตาหมีแอตเลติโกมาดริดครับ ปี 0809 2008 2009 ครับ ร่างนี้อายุ 30 ปีสูง 180 เซนติเมตร ฟอร์รันถนัดเท้าขวาครับ ตำแหน่ง CF เป็นหลักเล่น CF ได้ และเล่น SS ได้ค่าพลังไม่ตกนะ ปีกซ้ายเล่นได้ครับ แต่ค่าพลังตกครับ LWF และ AMF ก็ยังเล่นได้แต่ค่าพลังตกนะ ร่างนี้มาใน Play Style Hole Player ครับ ไม่ใช่ ร่างนี้มาใน Play Style Goal Poacher ครับ ดู AI Play Style ครับ มี 2 สไตล์ In Slip Run ก็เป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลตัดเข้าด้านใน เพื่อหาที่ว่างยิงประตูครับ และยิงประตูจากระยะไกลได้ดี ประมาณนี้ ดูการใช้เท้าครับ ฟอร์มการเล่น การใช้เท้าโอ้สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ เล่นได้ 2 เท้าครับ การใช้เท้าซ้ายใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพดีครับ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเท้าขวาเลยนะ Very High ครับ 4 เต็ม 4 ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาครับ ค่าของฟิตก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับ 2 เต็ม 4 ดู booster กันหน่อย booster ที่ shooting ครับ บวก 2 ที่ ball control finishing kicking power และ physical contact เหมือนกับลาอูเลยครับ สกิลมีทั้งหมด 10 สกิลเต็ม max ครับ long range curler สกิลปั่นโค้ง chip shot control สกิลยิงลูกชิป knuckle shot ยิงพุ่งพุ่ง dribbling shot ยิงมุดมุด long range shooting สกิลยิงไกลครับ first time shot ยิงจังหวะแรก one touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียว สกิลยิงจุดโทษและ fighting spirit ครับ โอ้โห สวยครับ มีแต่สกิลยิงเท่านั้นเลยครับ เอาเป็นว่าใส่สกิลครองบอลเข้าไปครับ ใส่สกิลเลี้ยงบอลเข้าไป ball control one touch pass เออไม่ใช่ double touch Marseille turn ถ้าใส่ได้นะ fighting spirit มีแล้วเนาะเออสกิลหม่งบอลครับ ถ้ามีนะ heading ครับ Aerial Superiority ก็ใส่เข้าไปได้นะ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค มาดูพระเอกของงานครับ โยฮันครัฟครับครับครับ ร่างนี้อายุ 27 ปีครับ สูง 180 ร่างนี้มาในสไตล์ของเดี๋ยวนะ ร่างนี้มาใน FC Barcelona ปี 73 74 1973 1974 เรายังไม่เกิดกันเลยทุกคน <laughs> ไม่มีใครทันเห็นแล้วครับผมว่านะ <laughs> ถ้าใครทันเห็นก็นะ <laughs> โอเคครับ นักเตะเทวดาฉายาเขาอย่างนั้น โยฮันครับ แน่นอนทุกครั้งที่โยฮันครับมาก็จะเป็นอะไรอะสไตล์อยู่ในตำแหน่ง SS กันทั้งนั้นนะครับ หน้าต่ำและ Hole Player เป็นตำแหน่งที่ Play Style ประจำของเขานะ Hole Player ดูตำแหน่งที่เล่นได้ครับทุกคน โอ้โห เล่นได้หมดเลย เล่นได้หมดเลย ปีกซ้ายปีกขวา CFSS และ AMF ถ้าผมจับไปเล่นก็ Hole Player แสดงผลในตำแหน่ง SS แล้วก็ AMF CMF และปีกต่ำนะ ปีกซ้ายปีกขวาปีกต่ำแต่ถ้าเป็นปีกสูงก็จะเป็น off style นะครับ ถ้าจับไปเล่น CF ก็จะเป็น off style นะทุกคน โอเค AI Play Style ครับ Matching Run เป็นนักเตะที่ ผมจำไม่ได้อะ Matching Run Matching Run เป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลกินแดนคู่แข่งทะลุทะลวง กินแดนคู่แข่งได้ดีประมาณนั้น Speeding Bullet เป็นนักเตะที่ใช้ความเร็วในการโจมตีอ่ะประมาณนี้ ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยครับ ดูการใช้เท้าครับ โยฮันคลัฟถนัดเท้าขวา การใช้เท้าซ้ายก็นานๆใช้ครั้งครับ แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพดี 3 เต็ม 4 นะ โยฮันคลัฟถนัดสองเท้าแต่เขาไม่ค่อยใช้บ่อย เออ ประมาณนั้น การใช้แล้วซ้าย4เต็ม4นะทุกคน ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาดีครับ ค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์2เต็ม4ครับ ไปดู booster ครับ booster ที่บวก2 dribbling การเลี้ยงบอล tight possession การครองบอล speed และ balance เอ้าการทรงตัว จริงๆแล้วก็น่าจะให้จบสกอร์มาเนาะ น่าจะให้จบสกอร์มาแหละ ผมว่าเป็นตัวรุกอะเนาะ เสียดาย เสียดายที่มาเน้นที่ balance มาเน้นที่ speed ไม่ happy กับ booster เท่าไหร่สำหรับโยฮันครับ แต่ว่าค่าพลังสูงสุดของเขาอยู่ที่ตัน 103 นะครับ ส่วนฟอรันกับลาอูก็ตันอยู่ที่ 101 ใครอัพได้มากกว่านี้ก็บอกผมหน่อย โยฮันครับตัน 103 ฟอรัน ลาอูตัน 101 โอเค ไปครับไปสุ่มฟรีกัน หลายคนสุ่มฟรีได้ไปหมดแล้ว แล้วผมมีทองฟรีด้วยทุกคน เดี๋ยวผมจะสุ่มฟรีก่อน 2 ครั้ง ถ้าผมได้โยฮันครับผมจะหยุดเลย ถ้าผมได้โยฮันครับผมจะหยุดเลย สุ่มฟรี 2 ครั้ง และผมมีทองฟรีอีก 200 ทอง <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมจะเปิดน่าจะนะ เปิดทอง 200 ทอง แล้วก็ทองฟรี ทองที่ผมเนี่ย ทองที่สะสมมา 3,200 ทองเนี่ย ผมจะเปิดแค่ 200 ทองที่ผมสะสมและเก็บอีก 200 ทองฟรีอยู่ในกล่องข้อความยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้กลับ เดี๋ยวเปิดฟรีก่อน โอเค เปิดฟรีได้ใครกันบ้าง เม้นบอกกันหน่อยครับ มา เปิดฟรี 2 ครั้ง ผมขอโยฮันครับตัวเดียว เปิดฟรี 2 ครั้ง ขอโยฮันครับตัวเดียว ไปเลยครับ 1 2 และไป ขอโยฮันครับตัวเดียวครับ แล้วจบเลยพลุมาพลุอุ้ย มีสี มีสี มีลุ้น มีลุ้นทุกคน มีลุ้น มีสี มีสี ตัว E มีสี แล้ว โอ้โห มืดสนิทครับ มืดสนิท โอ้ใครไม่รู้อ่ะใครไม่รู้อ่ะ ลบทิ้งเนาะ ลบเลยครับ GP ก็หายากด้วย อ่ะ เก็บ GP ไป โอเค เปิดฟรีอีก 1 ครั้งทุกคน เปิดฟรีอีก 1 ครั้ง ครั้งนี้ ขอแบบนี้ 1 reset หลอก 1 ครั้ง reset หลอก 2 ครั้ง reset หลอก 3 ครั้ง และ 1 2 3 ไปครับ ขอโยฮันครับ โอ้โห เกลือ เข็มปี เกลือ 2 กระปุก โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มา ทองฟรีแล้วกัน ทองฟรีแล้วกัน เปิดฟรีก็เกลือ ขอทองฟรีแล้วกัน ออกไปก่อน มาครับ ขอทองฟรี ผมมีใน ID อยู่ เท่าไหร่เนี่ย นี่นะ นี่นะ <laughs> 100แล้วนะ 150 200แล้ว 200แล้วครับ 200แล้ว อันนี้อีก50ทอง เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ผมจะเปิด400ทองนี่แหละ400ทอง ถ้าไม่ได้ เดี๋ยววันหลังเปิดใหม่ ล่าแค่โยฮันคัพตัวเดียวครับ ต้องการแค่โยฮันคัพตัวเดียว โอเค ไป จัดกัน จัดกัน เดี๋ยว ขอเปิดแพ็กอินเตอร์ เปิดแพ็กอินเตอร์ แก้เกลือหน่อย มา ไม่ค่อยตื่นเต้นเนาะ เปิดการ์ดไฮไลท์อะ ทำไมอะ ค่าพลังก็ บางตัวก็สูงอยู่นะ 98 99นะ ใครเนี่ย พูลิสิตเหรอ ใช่ไหม พูลิสิต ใช่ไหม ไม่รู้จัก เซฟไปก่อน ใช่แหละ พูลิสิต รอไว้ก่อน มา ลูกวิงเกอร์ครับ เล่นได้2ข้างเลยนะ ตัวนี้ โอ้ ก็น่าดี น่าสน น่าใช้ มา 400 ทองนะทุกคน แค่นี้แหละ แค่นี้ คลิปนี้ให้แค่นี้ครับ 400 ทอง ไม่ได้ เดี๋ยววันหลังเปิดใหม่ นะ 400 ทองขอโยฮันครับ ขอสลับแป๊บนึง ขอสลับแป๊บนึง ตำแหน่งแล้วกันเนาะ โอเค ตำแหน่งนะ เอาละ แล้วโยฮันครับอยู่ไหน อยู่ตรงนี้เนาะ อาอูก็อยู่ตรงนี้นะ โอเค ขอเป็น เปิดตรงนี้แล้วกัน เอางี้ เอางี้ นี่ ตัวสุดท้ายของแพ็คก่อน อ่ะ ตัวสุดท้ายของแพ็คนะ 1 2 3 4 5 มันเป็นความเชื่อ มันไม่ใช่สูตร 1 2 3 4 5 และ 1 2 3 เอา ผมว่าแบบนี้ไม่ได้ละ ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้ ถอย ออก ขอออกแป๊บนึง โทษที มา ออกไปก่อน ออกไปอีก โอเค กดโฮม มาละ เอาใหม่ เข้าหน้าต่าง เข้าที่ล็อบบี้ โอเค มา จัด ตรงนี้นะ โยฮันครับอยู่ไหนครับโยฮันครับอยู่ไหนครับ เลยหรือยัง เลยแล้วเนาะ โยฮันครับอยู่ไหน CMF แล้วนี่ โอ้เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคเจอแล้วโยฮันครับอยู่ตรงนี้ ขอเป็น นี่แล้วกัน ตัวนี้อ่ะ เอาใหม่ตัวสุดท้ายของแพ็คทุกคน ตัวสุดท้ายของแพ็ค3ครั้ง เราก็เคยได้นะเปิดตัวสุดท้ายของแพ็คแล้วมันออกไง ผมจะเปิดทีละ100แหละทุกคนถึงแม้ว่าผมจะมี 3,000 กว่าทองก็ตาม และครั้งนี้จะลงทุนแค่400ทองพอ ลงทุนแค่400ทองพอถ้าไม่ได้ก็ ค่อยว่ากันใหม่วันต่อไปนะ โอเค3ครับ มา3แล้ว สลับนะ900หลอก1 100หลอก1 900หลอกอีก1 100หลอกอีก1 900หลอกอีก1และ100ไปครับ ขอพลุมาเลยสปอตไลท์สี จบไป โยนครับโอ้โห มืดสนิท เท่าไหร่แล้วทุกคน สรุปคือผมเปิดไป3ครั้งแล้วเนาะ ใครไม่รู้ว่ะ ลบ3ดาวโอ้โห มา เหลืออีก300นะทุกคน อีก300นะ เอาละครั้งนี้ เราจะจัดแบบนี้ ครั้งนี้เราจะจัดแบบนี้นับ1นับ2นับ3นี่อ่ะตัวที่3เอากดผิด กดผิดก็จัดเลย กดผิดก็จัดเลย มา1กดผิดก็จัดเลย2และ3โยนครับ2ครั้ง1ขอให้ได้ขอให้โดน2สายประหยัดแพ็คละตัวขอนักเตะเทวดาโยฮันครับมันไม่ใช่สูตรแต่มันเป็นความเชื่อครับ1 2 3ไปครับ มา ไฟสีมาสปอตไลท์สีและโอ้โห มืด มืด มืดสนิท ไปฮะ เลม่าเลยลบเลยเลม่าเลย โอเคมา อีก2ดอกสุดท้ายทุกคนสำหรับคลิปนี้ ผมให้แค่นี้แหละ2ดอกสุดท้ายผมให้คลิปนี้ โอเคมาใหม่นะมาใหม่ กลับมาที่เดิมครับกลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมจ้ะ มาละมาที่เดิม จากนั้น 1 2 3 4 5และโยนครับ1ครั้ง ขอโยนครับ เลยแล้วกัน ออกมาแล้วเปิดเลยครับ1 2ไป ไฟสีมาสปอตไลท์สีและโอ้โห โอ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ลบ วิลเลียมโจเซ่เลย <laughs> รู้จัก โอเคโอเคได้ได้ได้แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ ขอ2ตัวเดียว ขอ2ตัวเดียว สักครั้งหนึ่ง ขอ2ตัวเดียว สายประหยัดแพ็คละตัว1และ2ออกไปแล้วเปิดเลยครับ มันไม่ใช่สูตรแต่มันเป็นความเชื่อ ไปฮะ2ตัวเดียว จบไปสปอตไลท์สีอุ้ย เฮ้ย พอ แยกย้าย เกลือสนิท แยกย้ายก่อน <laughs> แยกย้ายก่อนแค่นี้แหละทุกคนแยกย้าย <laughs> เจอกันคลิปต่อไปครับ เฮ้ย โธ่ไม่เอา ต่อไป อ่ะ แค่นี้ทุกคนคลิปนี้เปิดไป <laughs> เท่าไหร่6ครั้ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเปิดได้ epic ตัวที่ต้องการ FORFUN CHANNEL คลิปนี้ผมทำไม่ได้คลิปหน้าผมต้องทำได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย